I'll never forget this day.
เจ้าวัยรุ่นและเด็กทั้งหลายนะครับ ดูกับหน้าผมอยู่ก่อนนะครับ เย่ วันนี้กลับมาทำอะไร ตอนนี้บอกว่า ไม่มีไลฟ์นะครับ ผมพักหน่อยนะครับ ผมกำลังศึกษาเรื่อง Minecraft อยู่นะครับ ก็ใช้พิมพ์คำสั่งและพิมพ์นู่นนี่นั่นนะครับ ก็อันนั้นก็สร้างเซิร์ฟนะครับ ทำเซิร์ฟและก็สร้างเซิร์ฟเลยนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ลองพอเป็นสักเจ็ดไลค์และผู้ติดตามเจ็ดคน เดี๋ยวจะมาทำคลิปแบบไลฟ์สดก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันนะครับ